เปิดดวงลัคนาราศีกุมประจำเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่จะได้โชคสองชั้นเฮงสองต่อรับสองเท่า เดินทางออนไลน์เลิศมาก เจรจาสื่อสารดีมีเงินเยอะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์มาในธีมดาวพฤหัสบดีเลยนะครับ เพราะบอกเลยนะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมครับ เดือนเมษายนนี้ดาวพฤหัสย้ายแล้วครับ วันที่ สิบเก้า เมษายนครับ ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย โอ้โห ดีกับเรามากเลยนะครับ และเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปแยกนะครับ เจาะลึกถึงพื้นดวงกันเลยนะครับ และติดตามฟังกันได้เลยนะครับ แต่คลิปนี้ครับ อาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ ไปฟังก่อนรู้ก่อนวางแผนก่อนรวยก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาบอกทางแก้เราก็จะได้รอดก่อนครับ แล้วก็ยังมีเลขนำโชคท้ายคลิปอีกนะครับ มีคนถูกรางวัลไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นฟังกันให้จบเลยนะครับ อ่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเริ่มที่ตัวเรากันก่อนครับ ตัวเราก็คือดาวราหูครับ ดาวราหูยังโคจรได้เทวีโชคครับ แต่พอเข้ากลางเดือนไปแล้วครับ จะมีทั้งดาวอาทิตย์ครับ วันที่ สิบสี่ เมษายนและดาวพฤหัสบดี สิบเก้า เมษายนครับ มาชุมนุมร่วมกับเราเลย แปลว่าจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย เจอทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรู ก็จะทำให้เราต้องวุ่นวายบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว ผ่านได้แน่นอน เพราะเทวีโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองครับ และแถมดาวเสาร์ครับ ก็เริ่มมาทับลัคนาเราแล้ว เห็นไหม แต่เสาร์เป็นคู่มิตรกับราหูตัวเรานะครับ แสดงว่าจะมีอะไรที่ดีๆ แต่ต้องทำต้องเหนื่อยต้องลุยหน่อยนะครับ หรือภารกิจใหญ่โปรเจกต์ใหญ่วิ่งเข้ามาหาเรา ก็ลงมือทำได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการดี แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า ดาวราหูเราครับ ไปเจอพระพุธทั้งเดือนเลย เห็นไหมพุธอันธพาลวิวาทราหู อันนี้เจอคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากในเรื่องของคำพูด เจรจาติดต่อสื่อสาร เอกสารต่างๆ ตัวเลขบัญชีนะครับ ให้ตรวจสอบให้ดี ให้คิดก่อนพูด บอกไปแล้วในตอนต้นคลิปครับ เจรจาสื่อสารดีมีเงินเยอะเห็นไหม ถ้าคิดดีทำดีพูดดีได้เงินเยอะแน่นอนนะแต่ถ้าพูดผิดพูดไม่คิดหัวร้อน อันนี้ก็พังครับ บอกเลยที่จะเฉาในโลกโซเชียลได้หมดเหมือนกันนะครับ เลือกเอาเลยผมบอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเจอคู่ศัตรูไปแล้วไปแก้ปัญหาก่อน แล้วจะประสบความสำเร็จ เพราะตัวเราก็เป็นเทวีโชค ดาวพฤหัสก็เป็นถึงราชาโชค ดาวอาทิตย์ก็เป็นถึงมหาอุด มีแต่ดาวตำแหน่งดีๆทั้งนั้น มาอยู่กับตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราบู๊สู้ลุยได้เลยครับ เดี๋ยวจบสวยอย่างแน่นอนครับ อ่าต่อไปเรื่องการเงินครับโอ้โหการเงินนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับ เรียกว่าดาวพฤหัสอยู่กับตัวเราเนี่ยไปจนถึงวันที่สิบแปดเมษายนเนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีก็สวยงามครับแต่สิบเก้าเมษายนยกย้ายการเงินได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเอาแล้วเงินทองไหลมาเทมามาเองและที่บอกว่าทำไมได้สองชั้นเฮงสองต่อได้สองเท่าเพราะอะไรก็หนึ่งพฤหัสเราก็เป็นราชาโชคราหูเราก็เป็นเทวีโชคเห็นไหมมีสองราชากับเทวีเลยอ่ะมันก็ต้องเป็นยังไงครับก็เงินก็ต้องได้ละเบิ้ลเบิ้ลได้มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จะมากน้อยขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ได้ยังมีสิทธิ์ได้นะครับ แล้วราหูกับพฤหัสเป็นคู่เจรจาคู่ค้าขายครับแสดงว่ามีเกณฑ์จะ ตกลงผลประโยชน์ sign contract อะไรกันเนี่ยช่วงหลังสิบเก้าเมษายนอย่างแน่นอนนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีดีลจบแบ่งกันคนละครึ่ง win-win ได้ตังค์ทั้งคู่เห็นไหมดีจะตายนะครับ และไม่เท่านั้นครับดาวการเงินดาวพฤหัสไปเจอดาวอาทิตย์อาทิตย์แปลว่าอะไร คู่มิตรครับแสดงว่าจะได้ก้อนใหญ่ก้อนโตมีมิตรสหายมีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลมีป๋าดันมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้หมดหรือไปคุยกับคนใหญ่ๆโตๆดีนะครับอาทิตย์มาจากเรือนอะไรปัตตานีปัตตานีแปลว่าอะไรหุ้นส่วนคนรักคู่ครองเนี่ยส่งเสริมเรื่องการเงินได้หมดเลยลูกค้าก็ได้ค้าขายดีดาวพุธอีกดาวการเงินเราไปเจอคืออะไรต้องพูดต้องจาเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายเอกสารสัญญามีมาดูมาเซ็นกันแล้วเห็นไหมครับก็ไปได้เลยแล้วดาวการเงินอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าอะไรก็เดินทางออนไลน์โซเชียลสิครับก็จะทำให้เรามีเงินและเป็นถึงราชาโชคแปลว่าได้มาแบบง่ายๆอยู่ดีคนเห็นเยอะแยะอยู่ดีคนกดไลค์กดแชร์เพียบเห็นไหมมันมาอย่างนี้เลยนะครับ ความรู้ความสามารถที่มีสติปัญญาที่มีประสบการณ์ที่มีจะพาเรารวยกันใหญ่แล้วนะครับเนี่ยโอ้โหยินดีด้วยกับชาวกุมภ์เลยนะครับนะเรื่องเงินนี่ต้องบอกว่าพีคมากพีคสุดๆแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเข้าเดือนพฤษภาอ่ะเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็ย้ายเดี๋ยวดาวพุธก็ย้ายอ่ะดาวพุธยังอยู่อ่ะอะไรอย่างนี้ก็จะเรียกว่าดาวมันจะน้อยลงอ่ะดาวที่ทำมุมดีๆกับดาวการเงินเราน้อยลงไปมันก็จะไม่ได้มากมายไม่ได้อู้ฟู่ขนาดนี้ไม่ได้อื้อซ่าเพราะฉะนั้นรีบทำรีบลุยนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยจะรวยมากครับ มาในเรื่องของโชคลาภโชคลาภนี่ก็ไม่ต่างกันเพราะเป็นดาวดวงเดียวกันครับดาวพฤหัสบดี แต่ดาวพฤหัสบดีลาภะได้ราชาโชคก็คือ ซื้อกับผู้ชาย ไว้ก่อนผู้ชายที่อ้วนๆท้วมๆนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสจะทรงแบบนี้ สอง โรงเรียนโรงพยาบาลมหาลัยวัดอะไรไปซื้อตามสถานที่แบบนี้หรือเดินทางไปซื้อหรือฝากเพื่อนซื้อเพราะอยู่ในเรือนสหัชชะนี่ละเอียดเลยหรือซื้อ ตอนกลางคืนก็ได้ซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะก็อยู่กับดาวราหูเห็นไหมครับ นี่คือโชคลาภที่เราจะมีนะแต่จะเด่นเนี่ยหลังสิบเก้าเมษายนนะไม่ใช่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ แล้วโชคลาภมีสิทธิ์ได้เยอะไหมเยอะครับเพราะอะไรไปเจอดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่ไงเห็นไหมมันก็เป็นการดีสำหรับเราอ่ะแล้วดูนะภิควนะโชคใหญ่ในชะตาพระเสาร์ต้องราหูลาสุริยาต้องคูเป็นคู่คงปีนี้จะเกิดโชคใหญ่ดังประสงค์ มันก็แฝงกันอยู่เพราะอะไรพระเสาร์ไปอยู่บ้านพระราหูก็เหมือนได้เกณฑ์เสาร์เจอราหูพฤหัสเจออาทิตย์นี่ไงก็ได้เกณฑ์โชคใหญ่นั้น เดือนนี้แหละนะจะเป็นเดือนที่ได้โชคใหญ่มากจนกว่าดาวอาทิตย์จะย้ายและอาทิตย์มาเมื่อไหร่สิบสี่เมษายนนะ แล้วดาวพฤหัสมาสิบเก้าเห็นไหมแสดงว่ากลางเดือนไปแล้วบวกไปอีกหนึ่งเดือนถึงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเฮงถูกสองเด้งเฮงสองต่อครับอ่ะพูดกันอย่างนี้เลยก็ยินดีด้วยนะครับ ในเรื่องการงานกันบ้าง การงานของชาวราศีกุมคือดาวอังคารครับภพกรรมะอังคารเราไปลอยอยู่ในเรือนดาวพุธนะครับอย่างพุธก็ต้องสื่อสารเจรจาติดต่อ นะแล้วก็ไปลอยอยู่ในภพอะไรปุตตะ ปุตตะก็งานเป็นจ็อบจ็อบ งานเป็นเคสเคสลายลายคนคนชิ้นชิ้นอันอันหลังๆอย่างเงี้ยจะดีนะทำอะไรให้ไวเพราะดาวการงานเรายังไปอยู่บ้านคู่ศัตรูอยู่เนี่ย ดาวพุธเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ถ้าเราทำจบก่อนเราทำไว้กว่าเขาเรียกเปิดก่อนได้เปรียบทำก่อนได้เปรียบเห็นอะไรอย่างเงี้ย เวลาอุปสรรคมันจะวิ่งเข้าอ้าวเราเสร็จแล้วหรือคุยกับลูกค้าเนี่ยแนะนำเลยที่คุยให้ไวจบให้เร็วปิดการขายให้เร็วอย่ายืดเยื้ออย่าไปกินข้าวอย่าไปอะไรด้วยเลยมันจะยาวนานมันจะดูเป็นอีกแบบนึงแล้วอาจจะอดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขามีเกณฑ์ต้องใช้เงินดึงเงินก้อนนั้นไปแล้วเห็นไหมครับเพราะนั้นอันนี้ฝากด้วย ในเรื่องการงานนะและดาวอังคารก็ต้องสู้ขยันลุยต่อทำไปเลยแต่ก็อย่างที่บอกแหละพอเงินเราไปเป็นราชาโชคเนี่ยมันก็ส่งผลให้การงานที่เราจะเจอเนี่ยมันก็มีคนสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูล และยิ่งดาวพฤหัสเราเนี่ยได้ทั้งเขาเรียกว่าราชาโชคและณละอุดมเกณฑ์โอ้โหแสดงว่าถ้ามันต้องทำงานแบบเบิ้ลๆน่ะ ทำไปเลยนะครับมันยิ่งชัดเพราะอะไรรู้ไหมดาวอังคารดาวการงานเราไปอยู่บ้านราศีเมถุนเมถุนก็คือคนคู่ผู้ชายกับผู้หญิงไงมันสองไงช่วงนี้จะมีงานลาดงานหลวงงาน เอ งาน บี งานให้ทำเยอะครับบอกเลยทำไปเถอะนะครับผ่านได้แน่นอนเราเก่งอยู่แล้วนะ มาดูเรื่องครอบครัวครอบครัวคือดาวศุกร์ครับแหมแล้ววันที่แปดเมษายนครับ โคจรเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงแปลว่ามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถ ซ่อมบ้านซ่อมรถเนี่ยได้หมดเลยแต่ทำแล้วดีเพราะดาวศุกร์ทำแล้วสวยได้รถสวยงามได้รถที่ชอบถูกใจ อะไรแบบนี้ก็ได้แต่มาจากการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือคนในครอบครัวก็ดูแลหน่อยดีไม่ดี เจอดาวมฤตยูใช่ไหมอาจจะซุ่มซ่ามล้มในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเท้าพลิกเท้าแพงอะไรก็ว่ากันไปแต่ดูแล้วไม่ได้หนักมากหรือ ดาวศุกร์คืออะไรพากันไปกินไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศไงก็ตัวเราไปอยู่ในเรือนสหัชชะเต็มเลยแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะเดินทางเดินทางไปไหนเดินทางไปกับครอบครัวกันนะไปเปลี่ยนบรรยากาศพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยในช่วงซัมเมอร์ไปได้เลยครับไปแล้วก็จะดีเพราะตามดวงเรานี่ก็ไม่ควรอยู่ติดที่นะครับหรือไม่ควรเป็นเป้านิ่งใช้คำนี้เพราะดาวเสาร์เห็นไหมทับลัคนาถ้าเป็นเป้านิ่งแล้วก็อึดเหนื่อย เหนื่อยทรหดอดทนไปแต่ถ้าเราซ้ายทีขวาทีขึ้นเหนือล่องใต้ลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปนั่นเป็นเนี่ยมันจะหลุดครับมันจะไม่โดดเนี่ยนะอันนี้ให้ทางแก้ไว้หมดเลยนะโอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับตรงนี้ ในเรื่องความรักกันบ้าง จริงความรักก็ดูโดดเด่นอยู่นะครับเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยคนรัก โอ้โหอยู่ในเรือนการเงินถึงวันที่สิบสามเลยนะครับสิบสี่ย้ายก็คือก่อนสงกรานต์นี่แหละทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับดูแล take care service หรือคนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจมีคนสายเปย์มีคนให้เงินมีคนสนับสนุนส่งเสริมจะเซ็นสัญญาอะไรได้หมด แต่ถ้าหลังวันที่สิบสี่ไปแล้วอ่าดาวอาทิตย์ไปเจอดาวราหูอันนี้เจอคู่ศัตรูแต่ก็ไม่ได้หนักมากเพราะอะไรก็มีดาวพฤหัสดาวพุธคู่มิตรร่วมด้วยเห็นไหมคู่มิตรสองคู่ศัตรูหนึ่งคู่มิตรชนะครับเพราะนั้นมีอะไรก็เคลียร์กันได้แต่ก็ฝากค่อยพูดค่อยจากันหรือ อาทิตย์ราหูมันเป็นคู่เดินทางครับ นั่นแหละพาแฟนไปเที่ยวไกลๆได้เลยนะครับก็จะเป็นการดีที่จะไม่ทะเลาะกันใช่ไหมเปลี่ยนบรรยากาศส่วนถ้าเป็นคนโสดเนี่ยดาวความรักเป็นมหาอุดเลยนะดาวอาทิตย์เนี่ยแปลว่าเราจะมีเข้ามาเยอะมีเข้ามามากแต่ต้องทะเลาะกันก่อนมีปัญหากันก่อนยังไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นดูๆไปก่อนอย่าเพิ่งรีบหรือไปเจอคนมีตำหนิเช่นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกกำพร้าคนสู้ชีวิต นะเจอจากโลกออนไลน์ก็ยังได้เลยเนี่ยเพราะไปอยู่เรือนสหัชชะอยู่กับพระราหูเห็นไหมเพราะฉะนั้นค่อยๆดูกันไปนะสำหรับคน โสดนะครับคนมีคู่ก็พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศได้เลยนะครับ อ่าสุดท้ายเรื่องลูกและบริวาร นะก็คือดาวพุธภพปุตตะเนี่ยพุธเนี่ยเห็นไหมครับ ย้ายมาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยเจอพระราหูทั้งเดือนเจอคู่ศัตรูครับแสดงว่าต้องพูดจาเจรจากันดีๆทั้งลูกเราบริวารเราลูกน้องเรานะครับก็จะผ่านได้แต่สิบห้าเมษายนไปแล้วพักองศาอีกเนี่ยแหมมีเกณฑ์จะอู้จะไม่ค่อยทำงานจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะฉะนั้นก่อนสิบห้าเมษายนก่อนสงกรานต์ไงก็รีบให้เขาทำให้เต็มที่ไปเลยหรือดีไม่ดีมันก็เข้าเกมกับเทศกาลบ้านเมืองเราคืออะไร ก็พอมันสงกรานต์ไง ก็ทำยังไงครับเขาก็อยากจะหยุดไงอยากไปพักร้อนก็ไม่ค่อยถามแล้วหลังสงกรานต์กว่าจะกลับมาอีก ไม่ได้กลับมาตามเวลาครับไปยืดเยื้อยาวนานกลับมาวันที่ยี่สิบกว่าๆอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ วางแผนเรื่องนี้ให้ดีๆแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือ กระจายงานให้ทำก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์ ถ้าเขาทำก็ทำงานเก่าๆครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าดาว บริวารพักแปลว่าเอางานเก่าๆให้บริวารทำลูกน้องทำเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จครับ นะหรือ ให้เขาเรากับเขาเนี่ยต้องคุยกันดีๆครับอันนี้ฝากเลยเพราะยิ่งพักองศายิ่งทะเลาะกันง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเรา เรียกว่าสื่อสารเป็นเจรจาดีเราก็จะผ่านได้เช่นถ้าเป็นพ่อให้แม่คุยถ้าเราเป็นแม่ก็ให้พ่อคุยกับลูกเห็นไหมมีคนกลางมาช่วยคุยก็จะได้หรือถ้าเราเป็นเจ้านายเราก็หามือขวาของเราที่คุยรู้เรื่องที่สุดเนี่ย คุยกับเขาคนเดียวแล้วเขาไปกระจายแทนอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะดีหรือคุยผ่านโลกออนไลน์อ่ะมันจะได้ไม่ต้องไปอะไรมากไงคุยเห็นหน้าเดี๋ยวมันขึ้นกันอารมณ์ขึ้นกันแล้วจะพังแต่ถ้าคุยผ่านออนไลน์เนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่เห็นไหมต้องทำอย่างนี้เลยนะและนี่จะเป็นทางแก้ครับฟังก่อนรู้ก่อนแก้ก่อนครับ สุดท้ายเลขนำโชคครับห้าหนึ่งสี่แปดศูนย์ครับฝากไว้เลยนะครับเป็นเลขมงคลพาร่ำรวยครับ ก็ยินดีด้วยกับชาวกุมนะครับได้สองชั้นเฮงสองต่ออย่างแน่นอนครับและใครที่อยากดูดวงเจาะลึกอาจารย์คิดว่าแอดไลน์ได้เลยนะครับและทำตามที่ในไลน์บอกนะครับหรือสองฟังต่อให้จบนะแล้วก็จะบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกครับมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับแล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ